สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีโปรแกรมวิ่ง 12 กิโลนะครับ ไปถึงสนามกีฬาก็ตี 4:30 ครับ ก็ยังไม่เปิดนะครับผม ผมก็เลยวอร์มรอก่อนนะครับ หน้าสนามกีฬาเพื่อเป็นการฆ่าเวลาไปในตัวครับ จะได้มีเวลาวิ่งเยอะๆนะครับ และแล้วคุณลุงที่เฝ้าสนามอยู่ก็ตื่นมาเปิดประตูให้ครับ ก็ไม่นานนะครับ หลังจากที่ผมมาถึง ก็เดินทางเข้าไปยังลู่วิ่งครับ บรรยากาศของลู่วิ่งตอนตี 4:30 ก็จะไม่มีใครเลยนะครับ เพราะผมมาคนแรก วันนี้ผมก็จะวิ่งประมาณโซน 3 นะครับ ใช้ความเร็วเฉลี่ยที่ประมาณเพจ 5:30 ครับ การฝึกความแข็งแรงของปอดและกล้ามเนื้อครับ ก็ไปเจอกับน้องมิกด้วยนะครับ วันนี้น้องมิกก็ tempo นะครับ แล้วก็น้องจ๊อบ วันนี้ก่อนจากกันก็ขอลาไปด้วยการซ้อมของน้องๆนะครับ แล้วก็ท้องฟ้ายามเช้าของสนาม เนินขุมทองที่ควนลังนะครับ วันนี้ก็ได้ 12 กิโลครับผม เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ